สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ลูกสาวหล่าเด้อ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดแนวกินแลงเนาะ มื้อนี้ได้มดแดงมาแต่ตลาด สิมาก้อยมดแดงกินแลงนะทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการก้อยมดแดงของบ้านเฮาเนาะ ไข่มดแดงนี่แม่นเฮาล้างเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ เฮาก็เอามาใส่เกลือ ใส่แป้งนัว ใส่หมากเผ็ด ใส่ข้าวคั่ว และที่สำคัญก็คือใส่ปลาแดกนำเนาะทุกคน หมากเผ็ดนี่คือหมากเผ็ดขั่วเด้อ ไผมักหมากเผ็ดดิบก็ใส่หมากเผ็ดดิบก็ได้ แต่ว่าเฮาสิใส่เป็นหมากเผ็ดขั่ว มันจั่งหอม ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะทุกคน เฮาสิใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง หลังจากใส่ครบทุกอย่างแล้ว เฮาก็มาขะลนขะลนให้มันเข้ากันเนาะ ขะลนแล้วเฮาก็ซิมเบิ่งว่ามันพอดีแล้วบ่ มักแล้วบ่ รสชาติแบบนี้เนาะ แล้วเฮาก็ใส่ผักเนาะ ตามลงไป ผักนี่แม่นผักเฮาปลูกเองอยู่สวนเด้อทุกคน บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกเนาะ ผักนี่แม่นปลูกเอง อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ผักลงไป แล้วก็ขะลนให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง ส่ำนี้ อาหารแลงเฮาก็เรียบร้อยนะทุกคน ไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ